ไปชมงานวิวาห์ที่จังหวัดนครราชสีมา เงิน หนึ่งพัน บาทก็แต่งงานได้ ในวันนี้ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นขบวนขันหมากของนายพงษ์เทพ ฉิมนาค อายุ สามสิบ ปี ที่ยกขบวนขันหมากเพื่อไปแต่งนางสาววิยดา พิกุลเขียว ที่บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ดทับสาม หมู่ สี่ ตำบลท่าอาง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่และเจ้าของบริษัท ญาติและคนบ้านใกล้เรือนเคียงทราบข่าวก็มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ จากการสอบถามน้องเอ๋ ยุภาวรรณ สองเมือง เจ้าของบริษัทออแกไนซ์และสื่อการตลาดทราบว่า นายพงษ์เทพเป็นพนักงานของบริษัทของตนเอง มาบอกว่าอยากแต่งงานแต่มีเงินแค่ หนึ่งพัน บาท น้องเอ๋อาสาช่วยเป็นธุระให้ และได้โพสต์เรื่องราวความรักอันน่าประทับใจดังกล่าว ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว จนมีเพื่อนๆ ร้านเรือนวิวาห์สตูดิโอมาดูแลแต่งหน้าทำผม ชุดบ่าวสาว เพื่อนร่วมงานและคนที่ทราบข่าวนี้จึงร่วมด้วยช่วยกันจัดงานแต่งให้กันทั้งคู่ค่ะ อีกทั้งแฟนสาวที่คบหาดูใจกันก็ป่วยไม่สบาย ล่าสุดป่วยเข้าโรงพยาบาลคุณหมอบอกป่วยหลายโรค เจ้าสาวมีความฝันว่าอยากสวมชุดแต่งงานและอยากจะมีงานแต่งเล็กๆสักครั้งในชีวิต แต่ก่อนจะแต่งงานเมื่อเดือนเมษายนเจ้าสาวป่วยเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ ไม่สามารถแต่งงานได้ ต้องเลื่อนงานแต่งออกไปอีกจนกระทั่งมาถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หลังจากเจ้าสาวออกจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วัน เจ้าบ่าวก็ยกขันหมากมามั่นและแต่งงานด้วยทันที โดยเงินสดสินสอดที่นำมาในวันนี้เป็นเงินสด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นเลขมงคลสำหรับคนไทยค่ะ ถึงสินสอดน้อยแต่ความรักของหนุ่มสาวสองคนมีมากเป็นล้าน ก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุข อยู่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันตลอดไปค่ะ News24 สถานีประชาชน สมชาย ยำเกรง ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน